ตรงนี้มีบ้านให้ไฟสองหลังพี่ดู
ผมเจอคน
เราไม่ไป
ผมเห็นคนจับเป็นดอกบัวพี่ เขามาสองคนพี่
ร้อยยี่สิบห้าเมตรเฮ้ยเพื่อนเราก็โดนอยู่
ใช่พี่
It was not to be this time.
เออมีคนมาช่วยมีคนมาช่วย แล้วคือใคร เออ
It was not to be this time.
It was not to be this time.
สวยพี่ เออโคตร
ปิ๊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 
โคตรดี
เฮ้ยทำไมมันมีของสีม่วงเอ้ย
มีซ้าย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 พี่หวง
What? They're attacking me.
ซ้ายหนึ่ง
The awakening is here.
ล่วง หนึ่ง
ไหนอะ
อ๋อ ทำ quest ฆ่าคนเหรอ เพื่อนเรากดรับ quest เหรอหรือว่าแทนกด
เพื่อนเพื่อนกดพี่ ก็เราไม่ไปหาพี่
อยู่ตรงพี่อะไรมันสู้กันอยู่มันสู้กันอยู่
ใช่พี่
ร้อยเลยจังหวะนี้ร้อย
I'm being attacked. Wear a helmet next time?
โอ้เชี่ยคน เยอะมากพี่
Ready again for war.
That was nasty. For you.
ล่วง หนึ่ง
Fortune to you in the next life.
ตรงนี้พี่
I spot the rascals there. Beauty under fire!
As strong as my heart.
พี่กำลังทำการโผอยู่ ทำการโผ
ผมโดนว่ะ
ไหนแท่ไหน
They're hitting me!
แป๊บนึงนะผมฮิวอ่ะ
Stop hitting me.
Hide your gold, they're close.
สวย
อุ้ย
I will remember you.
แตก
As strong as my heart.
มีคนมาไอ้เชี่ยวงบีบพี่
วิ่งวิ่ง วิ่งหนีเอาตัวรอด
ข้างหน้าข้างหน้า
Hide your gold, they're close.
เป็นอะไรล่ะ ถามว่าเป็นไร
โอ้ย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 
เอาเชี่ยโอ้ย เพี้ยนเหรอ ถามเป็นเหรอ
มันตายแล้วมันตายแล้ว
ปล่อยก่อนแล้วกัน
โอ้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 ร้อนร้อนร้อน โอ้ยพุ่งไปไม่ได้
Oh, I feel decades younger.
อืม
บอก
A soothing balm for my wounds.
เรื่องผม ไม่มีว่ะ มีคน
Nothing like the smell of freshly
Hide your gold.
ตรงไหนตรงไหน
polished steel.
Close.
มีจริงไหมเนี่ย
จริงจริงพี่
ไม่มีคนจริง
นี่นี่
Hide your gold. Close.
พระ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 
เออ
โซโล่เหรอ
พาเหรอพี่ เตะกระทืบพา
First, not the last.
Nothing like the smell of freshly polished steel.
เอาว่ะพี่
ผมต้องอัปเกรดเฮ้ยเฮ้ยมีคนมีคน
ผม
As strong as my heart.
หลบหลบหลบ แปลงร่าง
I am awakened.
ย่า
Awakening.
Not the first, not the last.
เฮ้ยมันแปลงร่างมันแปลงร่างบวกแปลงร่างบวกกันไปลุมฟันมันไปลุมฟันมัน ลุมฟันมัน
ผมยิงผมยิงระยะไกลอยู่พี่
มันตายมันตายมันตาย
เอ อ โอ้สงสารจัง แย่จริงๆเลยนะมาเจอเราเนี่ย
ของทองมาแล้ว
เชียร์เพื่อนเก็บพี่ โอ้โหเหลือแต่ของโง่
มันไม่มีอะไรเลยโอ้ย
มีคน
Being attacked.
ก็เห็นกงจับเป็นดอกบัวพี่ผมกำลัง ผมกำลังยิง ยิงพวกกงจักรอ่ะเจ็บวงวงบีบ
Say!
เขาวิ่งออกนอกวงเฉยเลยว่ะ
Care and experience.
มีเยอะมากพี่
ล่วงหนึ่ง โอ้ยกระตุกกระตุก โอ้ยแปลงร่าง
I am awakened.
เฮ้ยตายเลย What the fuck ผมโดนใครอะ ไอคนนี้ผมก็จับมาแล้วนี่ โอ้ยตัวนั้นมันมาฟันเหรอ ไอ้เหี้ยไม่เหลือ
พี่บอก
ยังไง จังหวะนี้ น้องแทนนี่กำลังวิ่งตาม โดนไหม ไอตัวนั้นก็วิ่งหนีรัวๆ
ผมชุบพี่ทันปะ
ไม่ทันพี่ตายแล้ว <laughs> เอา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  แล้วเพื่อนเราอีกคนอยู่ไหนวะโอ้เพื่อนเราอีกคนก็สู้อยู่เหมือนกันคือแบบสู้แบบแยกกัน
รู้พี่ อ้าว ผมมา
เอ้ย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 
เออ เออ
เห็นปะมัน
คงตัด
teleport อ้า ultimate มาแล้วแทน ultimate มาแล้วหายตัว
They'll never see me coming.
อู้ อู้หูมันหาหาหาเจอแล้วมันหาเจอแล้วหลบหลบ
The shadow will soon spread.
teleport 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 จุก
ผมกำลัง กำลังอยู่
มันยืนอยู่เฉยๆแล้วมันกดยาได้เลยนะ ถ้าแทนเดินมันจะเห็นไม่ถ้าแทนเดินมันจะเห็นถ้าอยู่เฉยๆมันจะมองไม่เห็นเลย
มันเห็นผมพี่
ไม่ทันแล้วบัฟหมดแล้ว <laughs> แทนที่จะยืนอยู่เฉยๆแต่แรกแล้วกดยา <laughs> วิ่งให้คนอื่นเห็นมันจะเฟิร์ก
The shadow spreads.
เนี่ยกดยาในบ้านกดยาในบ้าน เพื่อนเรายังรอดอยู่
เอาว่า กงจักรดอกบัวพี่กงจักรดอกบัว โอ้ยาผมน้อยมากว่ะพี่
เนี่ยเก็บยาเล็กไปดิ
แป๊บนึงนะยาเล็กอยู่นะ
นี่ไงยาก่อนมาแล้วมันมาแล้วอ๋อเพื่อนเพื่อนเพื่อน
พี่บวง ยากรอบผมมีพี่มีมีเหลืออยู่ Hey I need healing bro healing
เสียงเสียงฝีเท้ามาแล้วเสียงฝีเท้ามาแล้ว
Let's get a move on.
ต้องซื้อของวะพี่
โอ้โห มาซื้อแบบกลางสนามรบแบบนี้ ต้องเข้าวงนะ วงบีบนะ ไม่ใช่ตรงนั้น
มีคนมา Get back get back
เข้าวงเข้าวงเข้าวง
คันอยู่พี่คันอยู่ มีคนอยู่ข้างหลังอะเมื่อกี้ I can give you hey hey come come วงแรงวะผมอยากซื้อของวะพี่
วงขนาดนี้ถ้าจะออกไปแค่วิเดียวก็แทบแตกแล้วมั้ง
Come on.
ข้างหน้าเป็นเลโซน
Somebody's definitely been here.
ซื้อของก่อนซื้อของก่อน
แทนถือดาบไปช่วยมันเถอะ <laughs> มันโดนสามลุมหนึ่งอยู่แทน <laughs> What the fuck
วงจักรวงจักรจักรจักรวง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 อ่ะ
Awakening!
มาแปลงร่างเป็นมังกรแล้ว
วงจักรเป็นดอกบัวพี่ผมกำลังช่วยมันยิงอยู่ยิงยิงยิง
Precision is a thief's best tool.
เฮ้ยมันตายมันตาย รีบทุบรีบทุบ มันกำลังจะชุบมันกำลังจะชุบ
Time to go dark. They'll never see me coming.
ชุบชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ทันวะพี่
ทานทานมันสู้กันอยู่ทัน
The shadow will shortly begin to spread.
ชุบชุบ แล้ว เติมเลือด ก่อนเติมเลือดในบ้าน
Thank you. I won't make the same mistake twice.
มันไม่มีเลือดอะเด็กเพื่อนเราอะมันมีแต่ยาเกาะ
ทำเฮียเฮียเฮีย
Let's get a move on.
เหลืออีกสามคนเหลืออีกสามคนสองตี้
นี่นะพี่ผมต้องเอาที่ซ่อมก่อน
The shadow thickens.
จังหวะนี้ต้องถือดาวไปบวกแล้วแทน
อันหนึ่งพี่
Man up boy
สับก่อนสับก่อนอืม
มันเหลือตี้เดียวแล้วมันเหลือสองคนสองสอง
Let's go bro let's go let's go
โดนยิงโอ้โหมัวแต่นั่งสับ อย่ากระโดดอย่ากระโดดกดตัวซีรัวๆกดตัวซีรัวๆมันมาแล้วข้างหลังแทน โอ้โหมัวแต่ชาร์จ สู้สู้เพื่อนเราโดนสองลุมหนึ่งอยู่แทน
โย
เข้าไปบวกเออสวยสวยโอ้โหเออเออเออ แทนแทนมันจะตายแล้วแทนไอ้ตัวนั้นน่ะ
พี่
ให้เพื่อนมันสองหนึ่งเลยไงวะ
จักจักวงวงเออเออ วงจักจัก
จากจากอะไรมันตายนานแล้ว
จักจักวงวง จัก จักจักแห่งกงจัก
ไอ้ตัวนี้มันมาจากไหนวะเนี่ย
จัก
เอ้ยมันออกนอกวงมันจะตายมันตาย
เออ
I've already forgotten your name.
เออ ว้าวนาย จักจักวงวงกงกงจักจัก
เพื่อนแม่งโดนสองหนึ่ง แต่แม่ง
What did I win?
แดกยา โชว์
Oh, can I have two?
สลับกันสลับกันพี่ เชียร์มาว่ะ
แทบช็อก
กงจัก <laughs>
โอ
ไอ้เหี้ยผมก็ยังเคาน์เตอร์ไม่ได้อยู่ดีวะพี่
้
<laughs> ไม่ผมเป็นสาย support ไง เชี่ยเอาว่ะพี่พัฒนาการที่ดีเห็นไหมการ rotate กับเพื่อนเพื่อนมันโหดอยู่นะพี่
เออ